แน่นอนว่าพวกเราเป็นผู้รอคอยการเปิดตัวของอุปกรณ์ใหม่ๆ จาก Apple อย่างเป็นทางการแต่ก็มีความตื่นเต้นเมื่อได้ยินว่าอาจจะมี Apple TV และ HomePod mini รุ่นใหม่ ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ แต่เมื่อเราเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรก็จะเห็นว่ามันมีความสำคัญมากขนาดไหน การเปิดตัว Apple TV และ HomePod mini รุ่นฮัมอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ตามสัญญาณจากการปรับปรุงร้านค้าและสินค้ารุ่นปัจจุบันในคงคลังที่เริ่มหายากลง Mark Gurman จาก Bloomberg ได้แนะนำในวันนี้ว่า Apple อาจจะเปิดตัว Apple TV และ HomePod mini รุ่นใหม่ ในเดือนนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจดหมายข่าว Power On ของ Gurman ได้เผยว่าร้านค้าปลีกของ Apple กำลังวางแผนปรับปรุงร้าน ในช่วงค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ หรืออาจเป็นการเตรียมตัวสำหรับช่วงเทศกาลวันหยุดที่จะมาถึง การปรับปรุงร้านค้าอาจเป็นสัญญาณที่แจ่มแจ้งว่าจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ ซึ่งก็คือ Apple TV และ HomePod mini รุ่นใหม่ จากการที่สินค้ารุ่นปัจจุบันเริ่มหายากลงในคงคลังการลดน้อยลงของสินค้ารุ่นเก่า ทำให้เราเชื่อว่าวันของรุ่นใหม่กำลังจะมาถึง แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเปิดตัว Apple TV และ HomePod mini รุ่นใหม่นี้จะมีคุณลักษณะใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ Siri และ Apple Intelligence ซึ่ง Apple ได้วางแผนไว้สำหรับปีหน้าการเปิดตัวสินค้าใหม่นี้ จึงเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจมาก แต่ที่น่าสงสารคือการเปิดตัวสินค้าใหม่นี้ อาจจะไม่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ไม่ไกลห่างเกินไป จึงทำให้เราเชื่อว่าการเปิดตัวจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และนี่คือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดว่า Apple TV และ HomePod mini รุ่นใหม่นี้จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และน่าตื่นเต้นมากๆสำหรับผู้ใช้งาน Apple ทั้งหลาย จึงเป็นเหตุผลที่เราไม่ควรพลาดการติดตามข่าวสาร และการเปิดตัวของสินค้าใหม่นี้ คุณคิดอย่างไรกับการเปิดตัว Apple TV และ HomePod mini รุ่นใหม่นี้ คิดว่ามันจะมีคุณสมบัติและความสามารถอะไรบ้าง มาพูดคุยกันในกลางคนรัก Apple กันเถอะ